กลางปีที่แล้วฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการกีฬาบ้านเรา โดยการตีตั๋วเข้าไปฟาดแข้งในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก ความสำเร็จครั้งนี้มีผลพวงมาจากที่ทีมสาวไทยคว้าอันดับ ห้า ในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย หรือ เอ เอฟ ซี Women Asian Cup สองพันสิบสี่ ที่ประเทศเวียดนาม ทำให้เราซิลโควต้าหนึ่งในห้าทีมของทวีปเอเชียที่ได้ไปลุยบอลโลก และนั่นก็คือครั้งแรกของประเทศไทย วันนี้ค่ะหมวยพาท่านผู้ชมมาดูการฝึกซ้อมของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ที่จะไปสู้ศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ประเทศแคนาดาในเดือนมิถุนายนนี้ แรงกดดันที่พวกเขาต้องแบกรับความหวังจากคนไทยทั้งประเทศ รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้ว ไปชมกันค่ะ
เป้าหมายมันก็คือสูงสุดแล้วนะคะ อยากเข้ารอบสองให้ได้ค่ะ เพราะว่าเราไปครั้งนี้เราก็ตั้งเป้าหมายอยากเข้ารอบสองไม่ได้แค่จะไปเป็นไม้ประดับ
ถือว่ายากเนาะเพราะว่าแบบสายของเราค่อนข้างที่จะแบบแข็งเจอแชมป์เก่าอย่างนี้อืมอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหนักมากเพราะว่าเราต้องเจอทีมอันดับหนึ่งของโลก
กดดันอยู่นะคะ ก็ทุกคนก็หวังว่า เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
ในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งนี้ ไทยถือว่าอยู่ในสายสุดหิน เมื่อต้องไปอยู่ร่วมกลุ่มกับเยอรมันและนอร์เวย์ ซึ่งทั้งคู่ล้วนเคยได้แชมป์โลกมาแล้วทั้งสิ้น ส่วนอีกทีมอย่างไอวอรี่โคสต์ก็เพิ่งเข้ามารอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกเช่นกัน ล่าสุดแข้งสาวไทยได้เดินทางไปเก็บตัวที่เนเธอร์แลนด์ โดยทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าได้ส่งโฮปพาเวล อดีตแข้งและโค้ชบอลหญิงทีมชาติอังกฤษ มาเป็นพี่เลี้ยงตามโครงการ Goal Project เพื่อพัฒนาและยกระดับแข้งสาวไทย
ก็คุณโฮปก็ให้ประโยชน์มากมายเลยค่ะ ในเรื่องเกมรับ ในเรื่องแท็กติกทีม แล้วก็ในเรื่องการป้องกันป้องกันลูก set piece ต่างๆ เช่น corner ฟรีคิก แล้วก็ลูกทุ่มค่ะ หลังจากที่ไปเก็บตัวที่เนเธอร์แลนด์มา เราได้รู้แล้วว่า ต้องเจอยุโรปยังไง แล้วก็สายเราเนี่ยค่อนข้างที่จะหนึ่งแหละแชมป์อดีตแชมป์โลกเยอรมัน นอร์เวย์ก็เป็น top five ของระดับโลก แล้วก็ไอวอรี่โคสต์เป็นทีมแรกที่เข้ามาเหมือนเราครั้งแรก เราคิดว่าทีมสุดท้ายเนี่ยไอวอรี่โคสต์ที่เราจะเจอเขา เราต้องบดและขยี้ชนะให้ได้ค่ะ
คิดในเชิงบวกก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเราได้เล่นกับแชมป์โลก เราได้เล่นกับทีมที่ดีที่สุดในโลก มันก็จะทำให้เรารู้ข้อผิดพลาดแล้วรู้ระยะห่าง ของทีมชาติไทยกับทีมที่พัฒนาแล้วมากขึ้น เราจะได้ในมานำมาพัฒนาในเวลาที่เหลือกับรุ่นรุ่นต่อต่อไปให้มันเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนคือเราสามารถเห็นทีมฟุตบอลหญิงไทยเนี่ยไปร่วมการแข่งขันฟุตบอลหญิงโลกทุกครั้ง และทุกๆครั้งที่ไปเนี่ยมีแนวโน้มในการพัฒนาที่ดีขึ้น
ด้านผู้จัดการทีมคนสวยมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้ซึ่งผลักดันและสนับสนุนให้แข้งแม่เนื้ออ่อนได้ไปลุยศึกเวิลด์คัพก็ได้ออกมาประกาศกร้าวว่าทีมชุดนี้สร้างประวัติศาสตร์ไปฟุตบอลโลกได้แล้วแต่จะต้องไม่ไปขายหน้าที่แคนาดา
ศึกหนักของเราอยู่ที่บอลโลกในเดือนมิถุนายนนะคะเราคงจะเล่นให้เต็มฝีมือนะคะไม่ให้เสียไม่ให้เสียหน้าประชาชนชาวไทยที่ว่าเราสามารถติดเข้าไปเล่น ยี่สิบสี่ ทีมสุดท้ายของบอลโลกที่แคนาดาได้แล้วนะคะก็แน่นอนค่ะโปรแกรมการฝึกซ้อมก็ต้องแล้วแต่ทางอาจารย์หนึ่งฤทัยและอาจารย์ชาญชชีวินค่ะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งความสำเร็จของคนไทยที่ประวัติศาสตร์ชาติไทยจะต้องจารึกไว้ว่าบอลไทยได้ไปบอลโลกแล้วจ้า คงฤทธิ์มันจงเลี้ยงถ่ายภาพเกยตารัชนานนท์สำนักข่าวไทยทีวีรายงาน